สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะผม ผมมาซ้อมด่านนั่นเอง เออ ก็คือมาซ้อมด่านใหม่นะครับผม ด่านใหม่ที่มีชื่อว่า Titan Peak ใช่ไหมครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะผม อ่ะผมดูก่อนนะผมด่านที่ท่าน Titan Peak นะผม อ่าผมเลื่อนดูก่อนนะ ใช่ใช่นี่ผมด่านนี้นะ เป็นด่านสี่ดาว เป็นด่านใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลย ซึ่งผมก็ไปเล่นไว้แล้วประมาณ สองสาม เกมนะครับผมก็ถือว่าด่านนี้ต้องบอกว่า ส่วนมากนะ ด่านนี้มันเกี่ยวกับการเลี้ยง boost ซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม ต้องแม่น boost นะนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะผม ก่อนที่เราจะไปซ้อมด่านใหม่นะผมก็ผมก็มาพาดูกิจกรรมกันก่อนนะผม กิจกรรมก็กิจกรรมแรกมีชื่อว่า New Map Challenge นะผม กิจกรรมนี้ถ้าเพื่อนๆทำสำเร็จครบนะจะได้การ์ด S ทั้งหมด หนึ่งพัน การ์ด S ได้หลอดสุ่มคลาส A ของสายเติมมานะเก้าหลอดนะผมแล้วก็ได้หลอดสุ่มสัตว์เลี้ยงอีกสองหลอดนะครับผม ก็คือภารกิจแรกก็คือวิ่งด่านใหม่เนี่ยก็คือด่านที่ผมจะไปซ้อมเนี่ยให้เร็วกว่าสามนาทีสิบเอ็ดวิซึ่งเพื่อนๆวิ่งได้อยู่แล้วง่ายๆนะครับผมไม่ยากเลย ซึ่ง quest ที่สองก็คือวิ่งให้ต่ำกว่าเวลาสองนาทีสิบห้าวิเนาะก็คือวิ่งให้เร็วกว่าสองนาทีสิบห้าวินะครับผม ก็ quest ไม่น่ายากนะผม ซึ่ง quest สุดท้ายก็คือวิ่งให้ได้ต่ำกว่าสองนาทีสิบห้าวินะครับผม เมื่อกี้สี่สิบห้านะ ตานี้สิบห้าวินะครับผม ก็ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆทำสาม quest นี้ก็ต้องว่าได้การ์ด S หนึ่งพัน การ์ด S นะผม แล้วก็ได้หลอดสุ่มรถคลาส A สายเติมเก้าหลอดนะผม แล้วก็ได้หลอดสุ่มสัตว์เลี้ยงอีกสองหลอดนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับ quest นี้ก็ไปทำก็ได้เพราะว่าเป็น quest ที่ต้องมากับด่านใหม่นั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็ quest นี้ซึ่งเป็น Time Shop สำหรับสายฟรีเลยนะครับผมก็คือจะมี quest ตรงนี้นะผมก็กดรับมานะครับผมคือคือเพื่อนๆไปทำ quest ตรงนี้เราก็จะมี quest รายสัปดาห์นะผมก็มันจะเป็นการอ่าเอาจิ๊กซอว์เพื่อมาแลกของรางวัลนั่นเองของรางวัลก็จะมีรถคลาส B นะครับผมแล้วก็มอไซค์อย่างเงี้ยนะผมนี่เป็นมอไซค์ เอ็ม วัน นะแต่ไม่ skill ด้วยนะครับผมหรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงหรือชุดหรือการ์ด S อะไรเงี้ยนะครับผมนะซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนรางวัลได้สามครั้งนะผมนี่อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะผมนี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ตรงว่า skill ก็ก็น่าใช้ได้อยู่นะผมก็เพื่อนๆลองหาดูนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนหานะผมนี่เพื่อนๆอยากได้ของชิ้นไหนก็เปลี่ยนหา อันนี้เปลี่ยนมันจะเปลี่ยนฟรีสามครั้งนะผมเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะใช้การ์ด S ในการเปลี่ยนแล้วนะครับผม นี่ประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองหาดูนะครับผมหรือไม่ก็เพื่อนๆอยากได้มอเตอร์ไซค์คันนี้ก็สามารถแลกก็ได้นะครับผม มอเตอร์ไซค์คันนี้ก็จะใช้อ่ายี่สิบ จิ๊กซอว์นะครับผมตอนนี้ผมมีสิบเก้า จิ๊กซอว์นะนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆอยากได้ชิ้นไหนเพื่อนๆก็สามารถอ่าแลก เอาได้เลยนะครับผมเป็น กิจกรรมสายฟรีนะครับผม ครับผมต่อมาก็เป็นกิจกรรมนี้นะผมที่มีชื่อว่า เซตเวทมนต์ที่ปรับแต่งได้นะก็ง่ายๆครับผมก็เป็นภารกิจตามนี้เลยก็เพื่อนๆสามารถอ่านดูได้นะผม แข่งสามครั้งเป็นเวลาหนึ่งวันอะไรเงี้ยนะผมก็เพื่อนๆจะได้รับอ่าหลอดตัวนี้เวิร์กช็อปนะผม Energy ก็คือหลอดสุ่มรถคลาส A สายฟรีนั่นเองนะครับเป็นสายเติมนะผม ก็คือหลอดสุ่มคลาส A สายเติมนั่นเองนะครับผมนะก็มาทำภารกิจกันได้แล้วก็จะได้อ่าเหรียญตัวนี้ด้วย เป็นเอาไปสุ่ม อ่าชุดเวทมนต์ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะก็ยังไม่เปิดวันนะว่าจะเข้ามาวันไหนนะครับผม แล้วก็กิจกรรมต่อมานะที่มีชื่อว่าอ่าตัวนี้ก็อ่านไม่ออกเป็นกิจกรรมล็อกอินนั่นเองนะอ่าแล้วก็ล็อกอินไปนะผม ล็อกอินเราก็จะได้การ์ด S นะผมแล้วก็มีอ่าการ์ด gift คูปองนะผมก็คือกระดานแบบ อ่าของสำหรับสายฟรีนั่นเองนะผมนะแล้วก็จะมีอ่า เพชรเม็ดม่วงด้วยไว้สุ่มใน Lucky Box นะครับผม นะ ก็มีอ่าการ์ด S ด้วยนะในการล็อกอินก็จะมีพวกกรอบโปรไฟล์อะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถมาล็อกอินได้นะครับผม แล้วก็กิจกรรมต่อมานะผมจะมีชื่อว่า อ่า Carefree นะผม Supply Station นะผม ก็กิจกรรมนี้ง่ายๆก็จะมีกิจกรรมสองแบบก็คือภารกิจกิจกรรมรายสัปดาห์กับภารกิจออนไลน์ ภารกิจออนไลน์ก็คือล็อกอิน ตามวันนะครับผมนะล็อกอินหนึ่งวันสามวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยนะครับผม ก็รับเป็นอ่าโทเค็นตัวนี้นะโทเค็นตัวนี้ไว้เล่นอ่ากิจกรรมในรถ อ่าคาทีน่าจะเป็นคาทีนะหรือไม่ก็ skin อันนี้ผมก็ไม่รู้นะก็น่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้แหละนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นภารกิจรายสัปดาห์นะถ้าเพื่อนๆทำเสร็จทั้งหมดเพื่อนๆจะได้เหรียญเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผม น่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้ก็เพื่อนๆไปทำได้นะผมเก็บเหรียญไว้นะผมรอไปสุ่มนะครับผม แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนั่นก็คือ อ่า เป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าแชร์นะผมแชร์ก็น่าจะได้เป็นประดับหลังตัวนี้ นะครับผม แล้วก็ได้เป็นเหรียญเมชานะครับผมก็คือเหรียญสุ่มคาที ถ้าให้ผมเดาผมว่าน่าจะเป็นรถคาร์ทีใหม่นะครับผม อ่าน่าจะเป็นคาร์ทีแปดนะครับผม อ่าชื่อจีนผมรู้จักอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอเข้ามาในไทยอีกทีหนึ่งนะผมผมไม่กล้าพูดชื่อเผื่อมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยเออนะครับผมเผื่อข้อมูลไม่ตรงกันกับของจีนนะ รถตรงกันอยู่แล้วแต่ว่าชื่อจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับผม มาโอเคครับผม เราก็ไปเล่นกันเลยนะครับผมในแมปใหม่นะ ก็ต้องบอกว่าผมอาจจะวิ่งลายไม่เป๊ะเหมือนเขาต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมก็มันเป็นคลิปมาซ้อมนะผมก็ไม่ต้อง ซีเรียสอะไรมากนะผมกับลายวิ่งนะผมก็จะมาซ้อมเฉยๆนะครับผม คือตอนนี้คนไทยวิ่งได้ สามสิบหนึ่งสามศูนย์ก็คือคุณแซนซี่นะผม อ่านผิดขออภัยนะครับผม คนนี้เก่งมากแล้วเออผมเห็นติด top สิงอ่า top สิงสนาม คนนี้คือแบบ เป็นคนที่วิ่งเร็วมากนะเอออันดับหนึ่งนะครับผม เหลือก็โอ้โหหนึ่งสามสี่สามสี่ก็ถือว่าเร็วนะนะครับผม ผมวิ่งเล่นๆไปเมื่อเช้านี้ก็ได้หนึ่งสี่สามนะ คือเป้าหมายผมผมขอ ติดสามสามแปดสามเจ็ดนะเออนานนี้นะครับผม อ่ะผมจะมาดูลายวิ่งสัก อ่ามาดูลายวิ่งคัตทีกันนะผม ลายวิ่งคัตทีน่าจะได้อยู่ อ่าดูสักหนึ่งสามห้าก็แล้วกัน โอ้โหคันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบ อ่าสัตว์เลี้ยงใส่ฟรีนะครับผม น่าจะอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาดู ลายวิ่งเขานะผม อ่ะผมจะดูลายวิ่งตรงนี้นะ เปิดมา snap boost โอเคเก็บ boost อันนี้ ซี ดับเบิลยู อันนี้ อี ซี ยู ต่อ boost มาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตรงนี้อ่า sideway ต่อ boost ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อันนี้ ในตัวรถไหล เลี้ยง boost เลี้ยง boost สี่ quick turn โอ้แบบนี้เหรอ เฮ้ย มันเร็วอยู่นะแต่ว่ามัน ความเร็วมันตกไปนิดนึงอะ การ drift โอโอเค การ drift ตรงนี้ผมก็ฝึกมาแล้วเมื่อเช้านะผมนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่แม่นมากนะก็ติดบ้างไม่ติดมากนะ ตรงนี้ super over drift ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ต่อ boost มา ตรงนี้เลี้ยวมาเฉยๆนะไม่ต้อง drift ตอนนี้โต ซี ดับเบิลยู กลางอากาศปึ๊บ ต่อ boost มา ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ อี ซี ยู เลี้ยง boost กด ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เหมือนเดิม คือลายส่วนใหญ่ผมพอรู้แล้วนะแต่ว่าผมอยากดูลายวิ่งครับผม ว่าลายวิ่งการกด เหินหรือแบบการเลี้ยวอะไรประมาณไหนนะครับผมนะ คือจังหวะกดในตัวอะไรผมพอรู้อยู่ตรงนี้ไหลนะ โอ้ตรงนี้เข้าโค้งชิดมากนะ ตรงนี้ตัดทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก็ถือว่าเร็วนะ ตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตรงนี้เบี่ยงรถมา ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู โอเคลายประมาณนี้ วันนี้ได้สามห้านะสามห้าก็ถือว่าเร็วนะเพื่อนๆเออไม่ได้แย่เลยนะผมเวลาค่อนข้างเร็วเลยแหละ มาครับผม โอเคเดี๋ยวลองวิ่งก่อนนะผม ธรรมดา โอ้โหตรงนี้ไม่ติด นี่ผิดนะเมื่อกี้เนี่ยมันเลยไม่ติดนะผม ตรงนี้เลี้ยวธรรมดานะไม่ต้องรีบนะ โอ้พลาดพลาดพลาด โอ้พลาด <laughs> ไม่ได้ละพลาดโอเค มารอบแรกถือว่าวอร์มนะ โอเครอบแรกถือว่า ค่อนข้างดีนะ อ่ะรอบแรกวิ่งไปก่อน โอเคหนึ่งสี่เจ็ด โอเค ก็ ถือว่าด่านนี้ วิ่งยากไหมก็ไม่ได้ยากมากนะเพื่อนๆอ่ะมาครับผมโอเค มาต่อกันนะครับผม ผมหวังว่าจะต่ำกว่าหนึ่งสี่ศูนย์นะไม่รู้จะวิ่งได้ไหม แต่ผมว่าน่าจะวิ่งได้อยู่เดี๋ยวลองเก็บลายนิดนึง เฮ้ย ได้นะ สี่สอง โอเค หนึ่งจุดสี่สอง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเก็บลายไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค เล่นไปสองเกมเลยนะ เออ เกมที่สองก็ได้แล้ว หนึ่งสี่สองแล้วผม ผมขอต่ำกว่าสี่สิบอะ ด่านนี้นะผม ซึ่งผมคิดว่าผมวิ่งได้นะ หนึ่ง ต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่ศูนย์ อะ มา ต่อกันเลยครับผม เออ เพื่อนๆ ณ ตอนนี้นะ ก็คือ Speed Drifter กำลังจะมีการแข่งเกิดขึ้นนะผม ก็คือ การแข่ง เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับผม ซึ่งก็น่าจะจัดวันไหนผมไม่ทราบนะ แต่ว่าทราบแน่ๆก็คือตอนนี้จีนเขากำลังคัดอยู่นะครับผม แล้วก็มีรายชื่อออกมาแล้วด้วยนะครับผม คนไทยผมเห็นสองชื่อนะ ก็คือพี่แบงกี้กับพี่นอนน้อยนะครับผม หรืออาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ไม่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ โอ้ยชน โอเคไป โอ้โหติด <laughs> เดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเราพลาดเงี้ยไม่ต้องรีนะผม เราก็วิ่งไปเรื่อยแหละ เพื่อจะให้เราชินกับด่านใหม่นั่นเองนะผม โอเควิ่งไปก่อนนะ คือเราจะพลาดเราก็วิ่งไปก่อนครับผม สี่ห้า โอเค คือการเราพลาดเนี้ยแล้วก็วิ่งไปก่อนนะ อย่าเพิ่ง reset เพราะถ้าเรา reset ปุ๊บเราจะลืมลายวิ่งเลยนะครับผม อ่ะ มาครับผม โอเค วิ่งจนกว่าจะได้นะครับผม สี่ศูนย์ เนี่ย ไม่ยากเกินไปหรอก มา โอ้ new record ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ วิอ่ะ ก็คือ ศูนย์จุดสิบ วิอ่ะนะครับผม จากมา โอเค ผมก็วิ่งมานอกรอบอีกประมาณสักสองเกมนะผม ก็ได้มาหนึ่งนาทีสี่สิบสองสองสามนะผม ผมว่าน่าจะลงสี่ศูนย์ได้นะ ผมเก็บลายได้อยู่นะครับผม คือผมค่อยๆเก็บลายนะครับผม จะพลาดตรงรีบโค้งอะไร เพราะว่ามันยังไม่ชิดอยู่ เวลามันเลยหายนะครับผม โอ้ สี่หนึ่งแล้วเพื่อนๆ หนึ่งจุดสี่หนึ่งแล้ว เนี่ยเห็นไหมผมจะต่ำกว่าสี่สิบแล้วเห็นไหมชอบพลาดตอนท้ายนี่แหละครับผม คือผมพยายามเก็บลายให้ได้ชิดๆนิดนึงแล้วนะครับผมนะ มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆโอ้ หนึ่งจุดสามเก้าโอเค โอเคครับผมมาตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สามสิบเอ็ด เวลา season record ครับผม หนึ่งจุดสามเก้าจุดสองเก้า ในที่สุดก็ลงต่ำกว่า สี่สิบ ได้ นี่ขนาดผมพลาดด้วยนะเนี่ย ก็คือ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไม่ติดสองโค้งอ่ะนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไฮไลท์ตอนสุดท้ายนั้น ก็คือผมไม่ได้อัดนั่นเองนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะผม ก็คือผมแบบเนี่ย หนึ่งจุดสามเก้าสองเก้า ก็คือแบบผมตั้งใจวิ่งมากนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะผม ก็คือโอ้โห กว่าจะต่ำกว่า สี่สิบ ได้ยากมากนะผม คือผมเล่นไป ห้าหก เกมไปแหละนะครับผม คือจังหวะที่มันทำให้เร็วขึ้นก็คือตรงที่ อ่า quick turn ก่อนจะเหินนั่นแหละครับผม มันยากมากนะครับผม ตรงนี้ไหลนะ นี่แหละตรงนี้แหละเพื่อนๆ นี่แหละตรงนี้แหละ ก็คือ ก่อนที่เราจะไปถึงดาว เราต้อง drift แล้วก็ quick turn ก่อนนะครับผม ไม่งั้นรถมันจะไหล ถ้าเรา drift แล้ว quick turn ปุ๊บ รถมันไม่ไหลอ่ะ มันจะทำให้เวลาเราเร็วขึ้นนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะตรงปุ๊บพอดีเลย แล้วก็ทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ได้ นี่แหละทำให้เวลาผมมันลงเร็วขึ้น แล้วก็ตรงนี้ผมก็ปรับการ drift ใหม่ เห็นไหม มันก็จะตรงเป๊ะไหม เออ นั่นแหละ ข้างหน้านี้ก็ โอเคได้อยู่ตรงนี้นะผม รอบสองนี่ผมพลาดเยอะมากนะครับผม ก็ยังได้สามเก้าอยู่ก็ถือว่าโอเคนะผม ถ้าผมตั้งใจก็ได้สาม สามเจ็ดได้อยู่ แต่ว่าพอละเอาแค่นี้นะครับผม ตรงนี้ผมเบี่ยงรถมาปึ๊บ นี่ทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะ ตรงนี้ทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตรงนี้รถไหลแล้วคุยเธอไม่ทันนะครับผม ตรงนี้ก็ทำได้สวยอยู่สำหรับผมนะตอนนี้แต่ว่าตรงนี้ผมทำได้เป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อยู่แต่ว่าโค้งนอกนะผม ตรงนี้ก็ทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วก็ดิฟเหมือนเดิม จัดหน้ารถให้ตรงแบบนี้ครับผมนี่ นี่แหละผมได้แค่ ซี ดับเบิลยู เห็นไหมทำให้ได้ความเร็วแค่สามร้อยต้นๆเองครับผม ตรงนี้ผมทำเนี่ยเห็นไหมก็คือทำ super overdrift ไม่ติดนะครับผม ได้เวลาสามเก้านะครับผมที่จริงถ้าไม่พลาดนะสามเจ็ดได้นะครับผม โอเคในที่สุดผมก็ วิ่งต่ำกว่าสี่สิบได้นะครับผม อ่ะโอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการซ้อมด่านนะผม Titan' Peak นะผม ก็ต้องบอกว่าเป็นด่านที่ต้องบอกว่า นิ้วต้องกดเร็วมากผมในเรื่องการกด quick turn นะเออ คือจังหวะมันต้องเป๊ะนิดนึงอ่ะนะผม ก็ผมก็ทำได้แบบก็ต้องบอกว่าเวลาสามเก้าก็ ถ้า เทียบกับ top หนึ่งสี่สนามนะเก้าวิ <laughs> เออต้องบอกว่า ไม่ได้ง่ายนะด่านนี้ คือด่านมันวิ่งง่ายนะแต่ว่าถ้าจะวิ่งให้เป๊ะเนี่ยมันยากนะครับผมนะเออแต่ว่าผมได้ หนึ่งจุดสามเก้าก็โอเคนะผมก็ถือว่า เราก็พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับผม นะ อ่าแล้วก็เอาไว้เท่านี้นะผมเดี๋ยวที่เหลือผมไปซ้อมเอานอกรอบน่าจะได้สักสามห้าอยู่นะครับผม โอเค อ่ะประมาณนี้โอ้โหจากสิบ จากสิบเท่าไหร่สี่สิบใช่ไหมเออเหลือยี่สิบเอ็ดละ <laughs> เล่นไปเกือบยี่สิบเกมโอ้โห มาก็ต้องบอกว่า ด่านนี้ก็เพื่อนๆไปลองฝึกกันดูนะผมด่านใหม่นะเล่นสนุกมากนะด่านนี้นะก็คือใช้รถอะไรก็ได้นะผม แต่ถ้าดีก็รถอ่า เอส Thunder Flash นะเป็นรถเฉพาะสนามนี้เลยนะครับผมเพราะว่า เออมันมีตรงเลี้ยงบูธมันเยอะนะครับผมต่อบูธอะไรเงี้ยนะครับผม ทวินาริสก็สามารถเล่นได้นะเพราะว่าทวินาริสมันก็แบบยังเอ่อ mini boost มันยาวเหมือนกันนะครับผม หรือไม่ก็เล่นแบบรถผมเล่นนี่ก็ได้ S Phantom เนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วสำหรับการซ้อมด่านนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปซ้อมด่านกันเพื่อนๆ